ข้าว
ครับ
เออแกเลี้ยงดีมากเลยก็เลยไปไหนไม่ได้
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการแก้สะบักจมนะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นวิทยาทานนะครับ เพราะว่าหมอนวดหรือคนเจ็บป่วยในเรื่องสะบักเนี่ยจะได้มีวิธีหรือรู้วิธีในการแก้สะบักแบบนวดไม่เจ็บนะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการ ชุดแรกเลยที่ได้เรียนมาจากอาจารย์ตูนนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการแก้ที่ได้ผลและไม่เจ็บนะครับ อาจารย์เจ็บไหมครับ
ไม่
ไม่เจ็บนะครับ
ได้ได้
ผมจะค่อยๆลงน้ำหนักนะ
ครับ
แล้วทีนี้ผมจะค่อยๆงัดสะบักขึ้นนะครับ ถ้าเจ็บบอกนะ
อืม ได้
ไหวไหมครับ
ไหว
โอเค กักเลือด 45 วินาที ไหวนะครับ
ไหวครับไหว ได้ได้
หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการ action โดยการที่ผลักหัวไหล่ขึ้นมาหาข้อศอกของเราโดยลงน้ำหนักที่เดิมนะครับ พระอาจารย์เจ็บไหมครับ
ไม่ได้อยู่ได้ได้
ไม่นะครับ ได้นะครับ หนึ่ง เจ็บนิดนึงนะครับ
ได้ได้
3 4 5 6 7 8 9 10 กระตุ้นกล้ามเนื้อครับ จะเห็นว่าสะบักลอยขึ้นมาเลย จากที่สะบักเนี่ยที่จมอยู่นะครับ การแก้ปัญหาสะบักจมนะครับ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจโล่งท้องขึ้น เกี่ยวอะไรกัน เพราะว่าเมื่อสะบักจมเนี่ยจะไปดันให้ ซี่โครงเนี่ยนะครับ ดันให้ซี่โครงเนี่ยมันล้ำไปข้างหน้าทำให้พื้นที่ของปอดเนี่ยมันมีน้อยลง เพราะฉะนั้นการแก้สะบักจมเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยหายใจดีขึ้น อีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
เจ็บไหมครับ
ได้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะครับ โอเค ผมจะค่อยๆงัดสะบักขึ้นนะครับ
ครับ
ไหวไหมครับ
ไหว
ไหวนะ โอเค นับ1 ถึง 4 5ทีนี้นะครับ ให้ผู้ป่วยยกลุกขึ้นอย่างนี้ กดลงไปที่เดิมนะครับจะใช้นิ้วหรือใช้ศอกก็ได้ตามถนัดแล้วก็ ให้ผู้ป่วยเนี่ยยกแขนขึ้น10 ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ตอน
สบายขึ้นไหม
เออสบายอยู่
ครับอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้าง
เบาเบากว่าเดิมนะ
นะครับอีกข้างหนึ่ง ไม่เจ็บเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเจ็บร้องแล้ว อาตมาไม่ทนขนาดนั้นหรอก
จะทนทำไมใช่ไหม
ใช่มันเจ็บก็บอกแล้ว
เจ็บก็ต้องบอกว่าเจ็บ
ใช่ แต่ข้างนี้ไม่แน่
ไม่เจ็บครับเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมนะ
เจ็บไหมครับ
ไม่ได้อยู่
ได้นะครับผมจะเริ่มงัดศอกขึ้นนะครับงัดสะบักขึ้นนะ
เออ
ไหวนะครับ
ไหวครับไหว
โอเค เมื่อครบ 45 วินาทียกขึ้นนะครับแล้วลงใหม่น้ำหนักเท่าเดิม action เหมือนเดิมครับเจ็บนิดนึงนะครับอาจารย์ครับ
ว่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อีกจุดหนึ่งครับอย่าเพิ่งเอาลง
<laughs> นี่ก็จะเสร็จแล้ว
ยังครับยัง เจ็บไหมครับ
ไม่ไม่ยังไม่รู้สึก
ผมจะงัดสะบักขึ้นนะครับ
อืม แต่มันตึงมาที่ก้านคอแล้วนะ
ครับ ท่านี้ท่าการนวดแบบนี้มันจะสามารถกำหนดทางเดินของเส้นประสาทได้ครับอาจารย์
อืม ข้างนี้น่าจะหนักกว่าเพื่อนนะ
ครับ เดี๋ยวท่านจะดีขึ้นแบบผมยืนยันเลยว่า 80% ดีขึ้นแน่นอน
อืม
ยกแขนชโยนะครับ
เออ
1
โอ้
2 3 4 5 6 7 8 9 เป็นไงบ้างครับพระอาจารย์
ตรงนี้
ครับ
ได้แต่เส้นนี้มันตึงขึ้นมา
เดี๋ยวคลายให้ครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่มันตึงขึ้นมาตอนที่กดครั้งแรกนะ
ครับเดี๋ยวเราไปคลายท่านั่งนะครับก็เป็นการจบการนวดแก้การ สะบักจมนะครับวิธีนี้นะครับเราไม่ต้องคลึงไม่ต้องเค้น ให้กล้ามเนื้อ rhomboid minor และ rhomboid major ต้องช้ำนะครับมีตรงไหนบอบช้ำมีอักเสบไหมครับอาจารย์
ไม่มีเลย
ไม่มีนะครับก็ลองไปทำดูนะครับทำไม่ยากแต่ต้องเรียนรู้เรื่อง force flow เรื่องการกดจุดส่งแรงครับ
เรียบร้อย